วันนี้มาดู ผ้าเปชายหาด เจ้าของร้านกำลังทำอยู่ เป็นไงครับ ผ้าชายหาดเหรอครับ
เป ผ้าเปชายหาด
ครับผม
เราทำเองเย็บเองขายราคาถูก
โอ้ ขายผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผืนละ100คละสีได้ ผืนละ100ค่าส่ง 1 ถึง 5 ผืน 40 บาท 1 ถึง 10 ผืน 50 บาทค่าส่งต่อเที่ยวต่อครั้ง
อืม แล้วถ้าเกิดว่า
มีสีแดง
อ๋อ ครับผม
มีสีเขียว
เขียวเขาเรียกเขียวนะเขียวมรกต
สีเขียว
ครับผม
มีแดงแล้วก็มีน้ำเงิน
อืม
3 สี
ครับผม แล้ววิธีการเย็บหนีเย็บ
เย็บด้วยเอ็น
ใช้อะไรเย็บ
เย็บด้วยเอ็น เอ็นไนล่อนอย่างดี นี่เครื่องจักรเราเย็บเอ็น เราเย็บด้วยเอ็น ใช้เอ็นเย็บ นี่ใช้เอ็น ได้เอ็นเย็บอย่างเหนียว
ครับผม
เราเย็บหลายรอบ
แล้วตะเข็บการเย็บล่ะดู
เราเย็บหลายรอบ
นิดนึง
เราไม่ได้เย็บรอบเดียว เราเย็บถึง 2-3 เที่ยวให้มัน คงทน
อ๋อนี่เย็บแบบมาตรฐานเลยเนาะ
ใช่ เย็บแบบมาตรฐานไม่ให้มีการขาดเรามันจะไม่เดินแค่เที่ยวเดียวเราเดิน3
ครับผม ครับผม
รอบ
อ๋อ
ถ้าสนใจก็สั่งได้นะ
แล้ว อืม
เพราะว่าเราขาย ปลีกขายส่งขายปลีก แล้วมีเปมีโต๊ะชายหาดขายพร้อม
อ๋อมีอะไรครบหมดเลยว่างั้น
มีครบหมดเปผ้าเปล่าก็ขายเตียงพร้อมเตียงก็ขาย
อ๋อ ครับผม ครับผม อืม
สนใจก็ทักเข้ามาทางเพจได้
ชื่อเพจนี่เพจอะไรนะ เพจ
โต๊ะพับเตียงชายหาด
อ๋อโต๊ะพับเตียงชายหาดโต๊ะลูกระนาดนะใช่ไหม
โต๊ะลูกระนาดด้วย
อ๋อครับผมเนาะเนาะใช่ใช่
เกี่ยวกับงานโต๊ะนอนโต๊ะพับ
อืม ทาง มีทั้งทางเพจทาง YouTube
ใช่สนใจติดต่อได้
แล้วก็ทางเฟซด้วยใช่ไหม
ใช่ผ้าเราขายผืนละ100มีขนาดมี 2ขนาดมีความยาว2ขนาด120กับ135
แล้ว ความยาวเท่าไหร่ความยาว อ๋อผ้าความยาวใช่ไหม
ความยาว มีทั้งยาวมีทั้งสั้นเตียงสมัยก่อนเขาจะเป็นเตียงสั้นๆแต่รุ่นนี้ที่ร้านทำเองคือผืนจะใหญ่หน่อยผืนจะยาวเพราะเราทำเตียงเราของเราจะตัวใหญ่กว่าเขา
อ๋อ อ๋อครับครับ
ตัวใหญ่กว่ายาวกว่า
ครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาได้เลยเนาะ
ทักเข้ามาได้เลยจะสั่งก็ได้จะเอาความยาวเท่าไหร่ก็วัดมา
ครับผม อ๋อ
รับสั่งทำ
ถ้าเกิดว่าอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็
อยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็สั่งมาได้
คือสั่งมา วิธีการเย็บก็คือเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันหมดเย็บด้ายเอ็น
เย็บ เย็บสามชั้นเหมือนกันเนาะ
เย็บ3 รอบ
อ๋อครับผมครับผมโอเคขอบคุณครับขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อยดิเออ <chuckles>